ใช้ถ่านขนาด 3A จำนวน 2 ก้อน ใส่เข้าในรางถ่าน จากนั้นทำการตั้งเวลาหรือตั้งนาฬิกาเครื่องรดน้ำต้นไม้ให้ตรง โดยกดปุ่ม Time 1ครั้ง หลังจากกดปุ่ม Time เลขที่กระพริบอยู่ด้านหน้าคือเลขชั่วโมง ให้ทำการกดเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เพื่อปรับตัวเลขให้ตรง เมื่อตรงแล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน หลังจากกดปุ่มเซตกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อตั้งนาทีให้ตรง เมื่อตรงแล้วกดปุ่มเซตเพื่อยืนยัน จากนั้นทำการตั้งวันให้ตรง โดยกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เลื่อนไปหาวันที่เป็นปัจจุบัน เมื่อเลือกวันที่เป็นปัจจุบันได้แล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน หลังจากกดปุ่มเซตหรือตั้งวันเสร็จให้ทำการเปิดน้ำหรือเปิดก๊อกน้ำแล้วก็สามารถตั้งเวลาสำหรับการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติได้เลย โดยทำการกดปุ่มโปรแกรม1ครั้ง เพื่อตั้งว่าจะให้เครื่องรดน้ำต้นไม้ในเวลากี่โมง หลังจากกดปุ่มโปรแกรม ให้กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อเลือกลำดับของโปรแกรม โดยสามารถตั้งไว้ได้ 16 โปรแกรม เมื่อเลือกลำดับได้แล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน จากนั้นตั้งเวลาสำหรับการรดน้ำต้นไม้ โดยกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อเลือกชั่วโมง เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มเซตเพื่อยืนยัน จากนั้นกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อเลือกนาที เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน จากนั้นตั้งระยะเวลาในการรดน้ำต้นไม้ โดยตัวเลขที่กระพริบด้านหน้าคือจำนวนชั่วโมง สามารถตั้งไว้ได้สูงสุด 9 ชั่วโมง กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อเลือกจำนวนชั่วโมง เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน หลังจากกดปุ่มเซตตัวเลขที่กระพริบด้านหลังคือหน่วยนาที กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อเลือกจำนวนนาที เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มเซต1ครั้งเพื่อยืนยัน หลังจากกดปุ่มเซตให้เลือกว่าจะรดน้ำต้นไม้ 2 วันครั้ง หรือ 3 วันครั้ง หรือจะให้รดน้ำทุกวัน ถ้าต้องการให้เครื่องรดน้ำให้ทุกวัน ให้กดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลงเพื่อเลือกวัน แล้วกดปุ่มเซตยืนยันทุกวัน และเมื่อเลือกทุกวันเสร็จ กดปุ่มเซตอีกหนึ่งครั้ง เพื่อยืนยันระบบ หรือยืนยันโปรแกรมการรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เมื่อตั้งค่าหรือตั้งเวลาเสร็จก็สามารถปิดฝาครอบเครื่องไว้ได้เลย และเมื่อถึงเวลาตามที่ตั้งไว้ ระบบหรือเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ก็จะทำการรดน้ำให้โดยอัตโนมัติ โดยจะรดไปจนกว่าจะหมดเวลาตามระยะเวลาที่ตั้งไว้ หรือถ้าต้องการให้เครื่องหยุดทำงาน หรือหยุดรดน้ำในระหว่างที่ตั้งเวลาไว้ ให้ทำการกดปุ่มออฟหนึ่งครั้ง เครื่องหรือระบบก็จะหยุดการทำงาน และถ้าต้องการใช้น้ำหรือต้องการรดน้ำต้นไม้เลย ให้ทำการกดปุ่ม on หนึ่งครั้ง แล้วตั้งระยะเวลาในการใช้น้ำโดยกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เพื่อเลือกจำนวนชั่วโมง เมื่อเลือกได้แล้วกดปุ่มเซตหนึ่งครั้งเพื่อยืนยัน จากนั้นกดปุ่มเลื่อนขึ้นหรือลง เพื่อเลือกจำนวนนาที เมื่อเลือกจำนวนหรือระยะเวลาในการรดน้ำเสร็จ กดปุ่มเซตหนึ่งครั้ง ระบบหรือเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ก็จะทำการเปิดน้ำแล้วก็สามารถใช้น้ำหรือรดน้ำต้นไม้ได้เลย และเมื่อหมดระยะ หรือหมดเวลาตามที่ตั้งไว้ ระบบหรือเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ ก็จะหยุดทำงาน ง่ายๆครับสำหรับวิธีปรับ หรือวิธีตั้งค่าเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนกร สวัสดีครับ